ก็ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ บูธของเสี่ยเคงครับผม ไทยเจริญการช่างครับผม นี่ครับอันนี้เป็นตัวเลด เลดนะครับผมตัวท็อปสุดครับท็อปสุดแล้วคันนี้ครับผม เป็นโบคู่ครับผมเครื่องยนต์ฮีโน่ สามร้อยแรงม้าครับ คันนี้เป็นตัวปั๊มใหญ่ครับผม มอเตอร์ไดกินครับผมเบอร์ยี่สิบสามนะครับ เจ โอ แปด ซี ที วัน ตัวนี้เป็น J J บัสหรือเปล่าหรือ J ไฟ J บัสหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับแล้วเป็นโบคู่ครับ มอเตอร์ โค น่าจะโคเก้าสิบครับมอเตอร์ แล้วก็เป็นท่อสวิงกลับนะครับผม ระบบค่อนข้างโล่งครับผม ตัวเดินสิบสองครับ ตัวนี้สิบสอง สิบสองเกาหลีหรือเปล่า เนี่ยแป๊บหนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสิบสองเกาหลีหรือเปล่าครับเพราะว่าแกชอบใช้ครับ มีสิบสองเกาหลีแล้วก็สิบสองนอก ครับผม แล้วก็มีเลส กันดินครับผมตรงแผงตัวเดินครับ ไทยเจริญครับผม ระบบคันนี้ถือว่าโล่งอยู่นะ นี่ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผม นี่ครับ สายพานตู้ครับ น็อตไม่ต้องถอดครับผม ครับ ก็ปลดออกได้เลยครับ ก็ง่ายต่อการเปลี่ยนสายพานครับผมไม่เสียเวลาครับ ปลดออก ได้เลยครับ นี่ก็เป็นท่อสวิงกลับหลังครับผมใช้ระบบสายพานกับระบบมอเตอร์นะครับผม หม้อน้ำหม้อออยเลสนะครับ นะครับ ก็เป็นนี่ครับโครงโครงสร้างเป็นเลสนะครับผม ส่วนตรง โครงล่างเป็นเลสเป็นเหล็กครับผมเพื่อ อ่ายึดความแข็งแรงครับผม ระบบค่อนข้างโล่งครับ อันนี้เป็นหัวแอร์ครับผม ข้างในเป็นเบาะอ่าเคอร์กี้พับได้นะครับ ลูกดาวเลสครับผม หัวแอร์ วี พี นะครับผมสนใจก็สั่งจองกันได้ครับ หรือว่าติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับผม ผมแนะนำให้นะครับ เนี่ยคานก็เป็นคานสูงครับผมช่วงล่างคานสูง โซ่สี่สิบแปดข้อครับผม อันนี้เป็นรางอ่า รางประกอบเอ้ยราง ช่วงล่างเป็นราง รางใหญ่ครับผม นี่ครับล้อนำสิบแปดนะครับผมปาเก็ตยี่สิบเก้าฟันนะครับ roller ม้าแข่งครับผม ก็เป็นใบต่อปลายครับ ใบแปดสิบ ต่อปลายนะครับ ตัวนี้ ตู้หกฟุตสี่อุ้ม สองตันห้า ครับผม สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับภายใน บี พี ครับผม ก็มีกล้องมีเครื่องเสียงครับ นี่ก็เป็นแผงแผง control นะครับผม โดนยกหัวนะครับ ก็เป็นกระบอก ไฮดรอลิกยกหัวครับ ยกคู่เลยนะครับ นี่ก็มาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นเอ่อรถเกี่ยวข้าวโพด อ่าเดี๋ยวคันนี้รีวิวแยกนะครับคันนี้เดี๋ยวรีวิวแยก นะครับผม นี่เดี๋ยวรีวิวแยก รีวิวตัวใหญ่ ท่อน้ำพุสายพานสองเส้นครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวคุมคอมแอร์หรือเปล่า นะครับ นะครับผมครับ ตัวพัดลมคอมแอร์อยู่หลังครับ หลังหัวนี่เป็นหัวใหญ่ครับมีกล้องนะครับผมมีกล้อง ไทยแท้ครับผม ก็เป็นโครงสร้าง เลสหนาๆเลยนะครับ เป็นลูกดาวเลสนะครับผม ปากเกี่ยว ปากเกี่ยวประมาณสองเมตรเก้าสิบสามเมตรครับประมาณนี้นะครับ หัวแอร์ใหญ่ครับผม ไม่รู้ว่าเฮียแกอยู่ไหนนะครับ ว่าจะมาวันดีแกก็ไม่เจอครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คันนี้มีระบบ สับหน้า สับหน้าใช้ลมไหมเดี๋ยวดูก่อน สับหน้าตัวนี้ คันนี้ไม่ได้ยิงลมครับ เป็น control ธรรมดาครับ แต่ระบบโล่ง ระบบโล่งดีครับ นี่ก็มีอ่า ไดตัวนี้ไดคอมแอร์ นะครับผม มีด้านข้าง แล้วก็ปั๊มตัวยกคอครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ด้วย นะครับ ลูกใหญ่ด้วย หม้อน้ำหม้อไวเลสนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กเป็นเหล็ก เป็นเหล็กครับผม กันแรงกระแทก ไม่แตกนะครับ ถ้าเป็นเลสมันมันแตกง่ายนะครับผม นี่ก็ใช้เหล็กนะครับผม ฉากล่างก็เป็นเป็นเหล็กครับผม เพราะว่า ให้มันยืดหยุ่นได้ครับไม่ให้มัน อ่าโดนแรงกระแทกนะครับ มันแตกร้าวได้นะครับ เป็นเกลียวดันครับผม ลูกดาวเลสนะครับ ก็มีเพจไทยเจริญการช่าง แต่ยังไม่ตียังไม่ตี number ครับผม คันนี้สงสัยยังไม่มีเจ้าของครับ นี่ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ